คิดอยู่เรื่อยๆว่า เดี๋ยวเราไม่นานเราก็ต้องตายแล้ว เมื่อเราตายเราก็จะไม่มีเวลาที่จะได้ปฏิบัติเหมือนตอนนี้ ฉะนั้นการที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้เป็นเวลาที่เลิศที่ประเสริฐที่มีคุณค่าอย่างยิ่งที่เราไม่ควรปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่นำมามาใช้กับการปฏิบัติ ให้เราคิดอย่างนี้ว่าชีวิตของเรามันมีวันสิ้นสุดลง เมื่อตายไปแล้วก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ฉะนั้นก่อนจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาปฏิบัติใหม่ก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ ฉะนั้นตอนนี้เรามีโอกาสทองเป็นโอกาสที่ดีรีบตักตวง ประโยชน์ให้สูงสุดดังที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่า จงยังประโยชน์ของตนและของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ชีวิตเป็นของไม่แน่นอนอนิจจาวัฏสังขารา ร่างกายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องมีการดับไปเป็นธรรมดา ให้รีบเอาเวลาที่ยังมีอยู่นี้ยังที่ยังไม่ตายนี้มาทำประโยชน์ด้วยการปฏิบัติเถิด ปฏิบัติเพื่อเราก่อน เมื่อปฏิบัติเราได้ผลแล้วเราก็ไปสอนผู้อื่นต่อไป